ครับวันนี้ เราจะนะครับให้นักเรียนตรวจเช็คนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ เอ็น แซด ของ Toyota นะครับ ก็ในวิชาของ อี เอฟ ไอ นะครับ ปวช สองนะครับ ครับขั้นแรกนะครับก็ให้นักเรียนเช็ค ความพร้อมของเหลวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำนะครับพวกระบบหล่อลื่นต่างๆนะครับให้เช็คก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเรียนการสอน นะครับแล้วก็จะ ให้มีในส่วนของ อ่านะครับในส่วนของ มาดูนะครับอ่าเช็คน้ำ อ่าเครื่องนี้เป็นไงครับน้ำ เรียบร้อยยัง อันนี้กำลังจะเสียบกล่องนะครับเสียบกล่อง ดูตามหมายเลขครับ นี่กล่องใส่ยังครับกล่อง กล่อง อี ซี ยู ไหนครับโชว์หน่อย อ่ากล่องหมายเลขอะไรครับ หมายเลขสี่นะครับประจำเครื่องนี้นะครับ อ่าดู อันนี้กำลังเติมน้ำ นะครับเติมน้ำหล่อเย็นเช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องด้วยครับนักเรียนอย่าลืมเช็คน้ำมันเครื่อง ทางโน้นกำลังเช็ดอยู่ อ่านะครับ ก่อนจะทำการเรียนการสอนเราก็จะให้ อ่านักเรียนนะครับทำการเช็คระบบทุกอย่างก่อน นะครับให้เช็คก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีพี่ใหญ่ของเรา ตรงนี้นะครับอุ่นรอแล้วครับอุ่นเครื่องรอแล้ว นะครับ อ่าถ้าใครเคยเรียน อี เอฟ ไอ จะจำได้นะครับ รุ่นนี้ทุกคนได้สัมผัส แน่นอนนะครับ พี่ใหญ่นะครับตัวนี้อุ่นอุ่นเครื่องรอแล้วครับ อุ่นเครื่องรอแล้ว ครับ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ นะครับของ อ่าที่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 เรียนมานะครับ ของ อี เอฟ ไอ นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศต่อครับ